กระผมอดิศรเพียงเกษครับ เลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดสงขลาและชุมพร โค้งสุดท้ายแล้วครับ ใครมีไม้เด็ดอะไรก็งัดออกมาใช้ครับ ผมติดตามอย่างใกล้ชิด คุณนิพนธ์บุญญามณีครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ออกมาให้ความเห็นปราศัยบอกว่า เลือกสสให้เลือกคนมีสตางค์มีเงินน่ะ มันจะเกิดตรรกะที่ไม่ถูกต้องเป็นประชาธิปไตยวิบัติ ต่อไปครับจะเดินทางกันยังไงนี่เป็นความเห็นนะครับ ผมคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยประดิษฐ์ประดอยคำพูดไม่ใช่ธรรมดานะครับ ระหว่างคุณนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรค ประดิษฐ์คำว่าประชาธิปไตยวิบัติ เพื่อ ไม่ให้สังคมมีความเหลื่อมล้ำกันเป็นประชาธิปไตยวิบัติส่วนคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับ ก่อนการหาเสียงเลือกตั้งทั่วไปปีสองห้าหกสองพูดชัดเจนปราศัยเป็นภาษาใต้บอกว่าจะไม่ยกมือร่วมกับสวสองร้อยห้าสิบคนเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะมันเป็นประชาธิปไตยวิปริตพี่น้อง ระหว่างประชาธิปไตยวิบัติกับประชาธิปไตยวิปริตเนี่ยเป็นคำพูดที่ออกมาจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ทราบว่าคนสงขลา คนชุมพรคนหลักสี่ฟังแล้วเข้าใจไหมครับ คุณจุรินทร์พูดแล้วทำไหม ประชาธิปไตยวิปริตไม่ร่วมกับสวสองร้อยห้าสิบคนยกมือนายกรัฐมนตรีแล้ววิธีปฏิบัติ ประยุทธ์จันทร์โอชาได้ยินกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับส่วนคุณนิพนธ์นั้นก็มีประวัติเหมือนกันสมัยเป็นนายกอบจสงขลานี่แหละครับมีประวัติพอสมควรเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจมาเสนอคำว่าประชาธิปไตยวิบัติ ก็เป็นการต่อสู้ระหว่างผมพูดอยู่เสมอว่าระหว่างพรรครัฐบาลด้วยกัน <laughs> แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับประชาธิปไตยล่ะครับ รัฐบาลชุดนี้ประยุทธ์ทรุดโทรมประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมาโดยวิถีทางที่ไม่เป็นปกติมาโดยการรัฐประหารต่อมาล้มรัฐธรรมนูญฉีกรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สร้างรัฐธรรมนูญสร้างสะพานทอดให้ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีคุณคุณประชาธิปัตย์ทั้งหมดก็เข้าใจครับแต่ทำไมไปร่วมรัฐบาลกับเขา วิปริตกับวิบัติอันไหนมันเลวร้ายกว่ากันครับคนชุมพรคนสงขลาครับ ผมว่า ผมว่าง่ายนิดเดียวครับขจัดพรรคการเมืองที่มีวาทศิลป์ประดิษฐ์ประดอยแต่การกระทำอีกคนละเรื่องออกจากเวทีการเมืองซะครับจะเลือกพรรคไหนผมคิดว่าพรรคประชาธิปไตยที่เดินแนวทางประชาธิปไตยก็มีนะครับที่ลงชุมพรลงสงขลาผมก็ให้กำลังใจนะครับโค้งสุดท้ายแล้วระหว่างประชาธิปไตยวิบัติกับประชาธิปไตยวิปริตอันไหนที่มันเลวที่สุดกว่ากันพี่น้องประชาชนตัดสินใจเองครับ สวัสดีครับ